ใช่ครับ มันเป็นทางเดิน
เฮ้ยหมีไอ้ใครไปก็ไปเลยไปเลย เราบอกมูลนิธิมาจัดการนะ มีแต่โปรยหัวที่ว่าเป็น เขาไม่เอาแล้วกลุ่มนี้เขาไม่เอาปุ๊บเนี่ยประสานไอ้นี่นะโทษ ไอ้กู้ภัย กู้ภัยมันจะมาขนศพ
ครับสวัสดีครับ ผมพลตรีประภัส คบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับ จากสถานการณ์ยาเสพติดที่พยายามที่จะลักลอบ นำยาเสพติดข้ามแนวชายแดนเข้ามาในประเทศเรานะครับ ทางคณะท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านผู้การทหารสูงสุดท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่3ผู้บัญชาทุกระดับชั้นเน้นย้ำมายังกองกำลังป้องกันชายแดนให้สกัดกั้นยาเสพติดให้ได้ณแนวชายแดนให้มากที่สุด